ตอนนั้นไม่ห้าวนะตอนนี้ห้าวนี่
เดินนี่เดิน
หนูห้าวหนูห้าวนะ ฟังไว้โน ห้ามไว้ห้ามโนมา พี่น้องเทอร์โบเปิด2เชือกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เหลือหน่อยซ้ำกันครับ
เอาแล้ว
ไว้เขาไว้ ตรงไปเชือกเกาะหูแม่
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมุนปุยแล้วพี่น้อง ลูกสาว เอ๊ะ เอ้ยเอาไปเห็นพ่อคือทางสี่แล้ววะ อ้าว ทำไมเห็นพ่อแล้วหางชี้ ผูกคอมันกับพี่ชื่นนะครับ
เบนะ โน่เบนะ เบนมาเร็วเบนะ
อยากแซงอยากแซง
อ๋อ
เฮ้ยเขาห้ามอาบน้ำตัวนั้นเหรอ
ไม่เป็นไรช้างเราลงสระได้
ลงสระได้วะ
เป็นไร ชื่นก็ลงได้โนก็ลงได้ เบนะชื่น
ชื่นบอกงงอะไรชื่นเบนมาชื่น
โอ้ยโน่ โอ้ย เดี๋ยวคนถือกล้องหน้าหาว
ตอนนั้นไม่ห้าวนะตอนนี้ห้าวนี่
เดินนี่เดิน
หนูห้าวหนูห้าวนะ
ถอย โน่โน่ถอยเลย ถอยมาเลยดิถอย
โนอยากให้พ่อขี่หรือเปล่าลูก ถ้าพ่อขี่โนจะ แรงกว่านี้
นอนนี่ละ กำลังเตาทำผิดอยู่
กำลังอย่างนะ
กำลังน่าศึกษาอยู่ โน่ถอย
กำลังลาสิกขา
เห็นคนหลับไปแบบนึงนะมึง ถอยมา
ลาแล้วไมเดียพี่ขอลากลับบ้าน
เดิน
โอ้ดึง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  ชื่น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 
มันเห็นกล้องมันเป็นได้ไหม
<laughs> ดึงพี่ไปเลย จับคอไว้ครับ
ถอยดิถอย เอาชุด
ฟูวิวเดอะบีท ฟังไว้โน ห้ามไว้ห้ามโนมา
มันสู้นี่เนาะ
อันนี้ก็ดึงอย่างเดียวเลย
ถอยนู่นถอยถอยมาถอย
โนนี่ดึงอย่างเดียวครับดึงแบบ
ถอยมาเร็ว
ดึงอย่างเดียวโน
เอา
เกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้เกาะไว้
เบนมาเบนมาเบนมา เบนมาเร็ว เบนมานี่มา
พี่น้องเทอร์โบเปิด2เชือกแล้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว
เบนถอย เห็นพ่อเลยเป็นไปแบบนึงนะไอ้หนูนี่ ถอยมา
ต้องอยู่ข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวพี่ชื่นเจ็บคอ นาโนดึง ฉี่แตกหมดลูก เอ้าสาวอุ้มไปไหนวะ อุ้ม อุ้มคือหายแล้วอุ้ม
โน่ถอย ถอยมา มันเห็นกล้องมันก็เลยไปแบบไม่เลยจุเดียวผ้ายางก็ว่าเป็นหยัง
นั่นนะ
พอเห็นกล้องแล้วก็ไปไล่ไม่เลย
เห็นคนเป็นอีกแบบหนึ่ง
เห็นคนมาถ่ายอีกแบบนึงเลย ว่าคือตอนเมากันไว้เลยนี่ หาวเลยบัดนี้ หนีไปก็ไม่อยู่ โอ้ยโน่
นี่ ใบไปชื่นมาอยู่ครับนาโนดึงไปนะ
ยังไง
เห็นไหม
ไปกระโดดขึ้นตัวคุณนะ
คีโน่เป็นไงบ้าง
มาพี่มาเบียร์นะ เอานิ่ง นิ่งเบียร์นะ
นิ่ง ยังไม่ยิกเลยนะ
เบียร์ดี เบียร์ดีเบียร์
ไป
เอาเบียร์ดี
ตัวขึ้นดอกขึ้นชิ้นนี้ละ
เบียร์นะ
ไปกระบาลเลย เดี๋ยวอุ้มมาอีกแห้งยากอีก
ถอยมาเบียร์ เห็น
พันขาพันขาพันขา อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องมาไม่ต้องมาโนจะวิ่งกันดิ เอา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 
เดี๋ยวนะ
เอา
เดี๋ยวนะดิเดี๋ยวนะ
เอา
โน่เดี๋ยวนะ มา
โนไปโนไป
เห็นก็ได้ไม่เลยวะ ผู้สาวว่ามาคนเดียวเงียบๆไปได้นี่
เออ <laughs> ปวดหัวเลยเตะปวดหัวเลย ไปเรื่อยไปเรื่อย เอียงเนี่ยเอียงเนี่ยเอียงน่ะมึงไปหาผู้เบาไปดิ เอามีอะไร
โน่มาเดี๋ยวนะมา มา
ยืนซ้อมเอาลูกนะครับ
โอ้ย ไม่ เมื่อไหร่ย่างไปได้สิว่าเป็นหยัง
พี่ชื่นจะได้ มีลูกแล้ว
เมื่อไหร่ไปผู้เดียวสิเหรอว่าเป็นหยัง
พ่วงลูกแล้ว เฮ้ยใครนะเอ้ย ใบข้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ซ้ำกันหน่อยซ้ำกันครับ
เอาแล้ว
ไว้ต่อไป
เอาแล้ว
เชือกโต๊ะหูแม่
เอาแล้วเอาแล้วมุนปุ๋ยแล้วพี่น้อง
โอ้ย โน่โน่
เดินกลับบ้านแล้ว
ค่อยลูกค่อยค่อย ค่อยช้าค่อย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 นิ่งค่อย
อย่าแซงอย่าแซงอย่าแซง
ค่อยดีๆค่อยค่อยลูกค่อย
อันนี้ตัวอะไรกันนี่ อันนี้ผมคือใครครับ นี่ผมคือหมาไปอะไรครับ อันนี้ผมคือซีเดอร์ครับอ๋อชื่อ โนรอโนรอ ชื่อบอกว่า หนูซ้อมเอาลูกจ้า แต่ว่าลูกตัวใหญ่เกิน ดูลูกดิ เอา ไปไปลูกไปไป ไปตามไปแล้วเดี๋ยวตื่นนี่ แน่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 อะไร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 
เบียนมาเบียนมา
ไปลูกไปเลยโนแล้วเดินไปโน ดูนี่นี่ แต่แก เย้เอ๊ะห่าวแล้วห่าวแล้วห่าวแล้วเว้ยห่าวแล้วเว้ยห่าวแล้วเว้ย ห่าวแล้วเว้ย ไปลูกไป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  โอ้ ไปลูกไปเร็ว ปล่อยพี่แซมก่อน แห้งแล้วไปโนไป ลูก อะไร ไป